Good morning จ้า กุยบุรีนะจ๊ะสุดที่รักจ้ะ สุดทางรักบูติกรีสอร์ททุกคน6:30บรรยากาศเช้าๆพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วครับ สงบมีความเป็นส่วนตัวสวยงามทุกคน ชอบภูเขาตรงนี้เนาะ ดูตรงนี้ไม่ไกลแต่น่าจะเดินออกไปก็พอสมควรทุกคน นี่บรรยากาศ เดี๋ยวมาดูกันในห้องอุปกรณ์ครบครันนะครับ สวยงามนอนสบายมากเห็นไหม สวยงามนอนนุ่ม นอนมีความสุขฟินๆฮะ นะฮะ กำลังจะเช็คเอาท์ทุกคนเพราะเดี๋ยวต้องไป ต่อรถไฟ รถไฟนี้จะไม่เหมือนกับ การคมนาคมอย่างอื่นใช่ไหมมันต้องดูเวลาขบวนไหนไปต่อตรงไหนจังหวัดอะไร ถ้าจะไปหาดใหญ่มันก็จะมีขบวนที่แบบบางทีตีหนึ่งถ้าเกิดไม่อยากไปตีหนึ่งก็ต้อง6 โมงเช้าต้องไปอีกไปรอที่ชุมพรอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน นี่คือสุด ทางรัก นะฮะบูติกรีสอร์ท เมืองมะพร้าวสับปะรดดูนกนกนก นกเริ่มออกบินออก เช้าเช้าอากาศดี นะครับ โอเคเนาะ นั่งตรงนี้สบาย ตรงนี้เป็นที่ตากผ้าได้เหมือนกันนะใครจะแบบว่าซักผ้ากระทันหัน อุ๊ยจริงๆน่าจะเอาเต่ามาปล่อยได้เนาะ เต่าปล่อยไม่ได้เพราะว่าเอามันขึ้นได้ถ้ามันมีพื้นบกได้มันยิ่งดี เหมาะกับเต่า เต่ากับปลามันไม่เหมือนกันนะมันเป็น ครึ่งบกครึ่งน้ำมันต้องมีพื้นที่ขึ้นดินขึ้นทราย ตรงนี้มันมีแต่โขดหิน ตรงนู้นถ้ามันขึ้นไปไม่รู้มันจะลงมาอีกไหมมันข้ามไปฝั่งนู้นไปเรื่อยๆเลยเต่าข้ามถนน หมาน่ารักจัง บางคนชอบเอาเต่าไปเป่าไปปล่อยบ่อปลาไง ต้องไปวัดนาสารก็จะมีเป็นบ่อเต่าโดยเฉพาะเขาทำแบบมีคุณภาพมากก็คือมีทั้งทรายมีทั้งบ่อน้ำนะครับให้มันขึ้นมา พักตัวตากตัว เพราะมันครึ่งบกครึ่งน้ำไง มันหรือว่าที่วัดทับกระดานก็ได้ วัดทับกระดานนั้นจะเยอะมากมีทั้งไข่เต่าไข่กันเป็นว่าเล่นเลยทุกคน นอนสบายมากทุกคนจ้าอยากให้ทุกคนมากุยบุรีมาพักที่สุดทางรักรีสอร์ทอยากให้ทุกคนไปอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ไปดูฝูงกระทงกระทิงนะก็จากที่นี่ประมาณ20กว่ากิโลทุกคนฝูงกระทงกระทิงช้างป่า รวมไปถึงหาดทรายสวยๆซึ่งเรายังไม่ได้ไปเลยทุกคนจ้ะ มัวแต่นอนดื่มด่ำความสุขอยู่กับที่สุดทางรักบูติกรีสอร์ทนี่แหละนะฮะ ไปถ่ายให้ชม เช้าๆบ้างทุกคน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่ไกลจากรถไฟนะ มาจากรถไฟก็ 2 กิโลกว่าๆเองทุกคนครับ เดินชมเมืองเข้ามาได้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะต้องเดินเก็บบรรยากาศสวยๆออกไปจ้ะทุกคน เจอกันนะครับ ขอบคุณฟ้าดินที่ทำให้เจอที่พักดีๆ one of the best แบบนี้นะครับ สวยมากนอนสบายมากฟินเวอร์นอนสบายสุดๆทุกคน มีความสุขมาก